สวัสดียามเย็นค่ะทุกท่านมาทานผัดมะเขือยาวใส่หมูสับกันค่ะ วัตถุดิบนะคะมีมะเขือยาวนะคะ มีใบโหระพา มีกระเทียม มีพริกลูกโดดค่ะเพราะทานพริกไม่ได้ หมูสับด้วยนะคะ หั่นมะเขือยาวไว้นะคะ จากนั้นเรียบร้อยเราก็ใส่น้ำมันลงในกระทะ กระเทียมเจียวเยอะหน่อยค่ะเพราะทานพริกไม่ได้ใช้กระเทียมแทนนะคะแล้วก็ผัดลงไปใส่ซอส ฝาเขียวนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายเล็กน้อยผงชูรสนิดหน่อยนะคะ ใส่ลงไป จากนั้นเราก็ใส่มะเขือยาวมะเขือยาวนะคะ หั่นไว้แช่น้ำเกลือนะคะ จะได้ไม่ดำพริกใส่ไปสวยงามเองค่ะ เป็นลูกโดดทานไม่ได้อ่าจากนั้นเราก็พอมะเขือเริ่มสุกเราก็ใส่ใบโหระพาลงไปนะคะ ใบโหระพาประโยชน์เยอะค่ะ ใส่เพื่อความสวยงามและก็หอม แถมยังเป็นสมุนไพรด้วยค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ